โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Free Fire ทุกๆท่านทุกๆคนกันด้วยนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยประธานอ้นครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire เช่นเคยครับผมวันนี้ มันมี กิจกรรมมาใหม่ครับผมในเกม Garena Free Fire นะครับคือกิจกรรม หมัดคาตานะครับผมใช่ป่ะนี่เลยครับผมเป็นกิจกรรมนะครับเป็นกิจกรรมหมัดนะครับหมัดคาตานะนะครับแล้วก็ ท่าเต้นนะครับผมจ้าพลังจ้าโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับคนดู เดี๋ยววันนี้นะครับผมต้องเอาให้ได้เลยหมัดนี้ ผมมีงบประมาณอยู่ที่ 1,542 เพชรครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่า ผมจะได้ ในราคากี่เพชรนะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแน่นอน นะครับไปครับเดี๋ยวเรา
Como se llama?
ไปครับเดี๋ยวเรา เลือกกันก่อนว่าจะเอาอะไรออกเอาพาติไอ้นี่เลยนะครับพาติน่านี่ผมได้แล้วแล้วก็ ไอ้นี่แพนด้าออก มาเริ่มต้นแค่9เพชรครับหมุนครับ Let's go เรียบร้อย เกลือครับผมครั้งแรกครับไปครับครั้งที่2 39เพชรครับโอ้ได้ ไอ้กล่องปืนคิดคู่ครับผม เปิดเลยแล้วกันโอ้โหได้3วันครับทุกคนครับ ไปเลยครับผมต่อไปครับ59เพชรครับ โอ้โหได้ดีครับผมไปครับรอบต่อไป99เพชรครับ
หนึ่งตอนนี้งบประมาณเหลือแค่1,336เพชรเท่านั้นครับโอ้ได้เคสบอร์ดไปแล้วครับรอบต่อไปครับ199ครับ ผมว่าดูท่าทางน่าจะโดนล่อหมดตู้แน่นอนโอ้โหได้กระเป๋าครับรอบนี้ครับ โอ้อย่างก็สวยนะกระเป๋าอะ ผมว่าดูท่าทางน่าจะโดนล่อหมดตู้ครับรอบต่อไปครับ299ครับเดี๋ยวถ้าเพชรเหลือเดี๋ยวผมไปสุ่มกางเกงปืนสกาด้วย
โอเคครับรอบที่ ได้ระเบิดมาครับ โอ้โห เหลือ2ครั้งเท่านั้นครับ399ครับรอบต่อไป สวยครับผมแต่การเต้นแต่หมัดไม่ได้ครับผม โอ้โห19เท่านั้นครับเหลือ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่439เพชรครับโอ้โหไม่พอครับ เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีให้รับไอ้นี่อยู่ ไอ้เงินสะสม ได้แน่นอนครับ นี่ ไงก็สามารถนะครับคนที่เติมเพชรไปแล้วก็มารับสามารถมารับตรงนี้ได้ครับเป็น เติมเพชรสะสมนะครับถ้าเติมถึง 1,500 เพชรจะได้ฟรีๆเลยครับผม200เพชรครับ โอเคครับตอนนี้เรามีครบแล้วครับแล้วแน่นอนครับผมโดนล่อหมดตู้แน่นอนครับ <laughs> แน่นอนครับโดนล่อหมดตู้แน่นอนครับ ก็เหลือแค่อันเดียวครับ499เพชรครับไปครับ โอ้โหได้มัดไฟแล้วครับทุกคนยูฮูล่อหมดตู้เลยสัตว์ <laughs> หมดตู้แล้วครับผมตอนนี้ก็เพชรของผมเหลือ0เพชรครับทุกคน จบเลย โอ้จบแล้วครับผมทุกคนนี่ครับสเก็ตบอร์ดนะครับผมสเก็ตบอร์ดเมื่อกี้ที่ได้มาโอ้โหเป็นลายไฟด้วยอย่างเฟี้ยวว่ะแต่ผมใช้อันนี้อยู่นะ ดาบอยู่ ลองใช้อันไฟดูดิ เฟี้ยวว่ะใส่เลย จะได้กระเป๋าครับเมื่อกี้ นี่กระเป๋า1กระเป๋า2เวล3เวล3นะครับ แล้วเมื่อกี้ครับได้ skin ปืนคิดคู่มาด้วยครับใส่เลยแล้วกันเป็นระยะนะครับบวก1ครับลดความเร็ว reload 1ครับ magazine 1ครับ มันก็มีของอยู่แล้วครับผมตรงนี้ครับผมหมัดครับผม หมัดคาตานะครับผมอะไรหมัดจริงจังเหรอวะอะไรวะนะ <laughs> โอ้โหรอหมดตู้เลยครับสวยจัดครับผม บอกเลย ผมยังจำคำเหมอครับคำนี้ของมันต้องมีครับผมต่อให้เสียกี่เพชรก็ยอมครับของมันต้องมีครับ โอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองหมัดกันเลยดีกว่าว่ากับท่าเต้นนะครับว่าเฟี้ยวแค่ไหน